สวัสดีค่ะดิฉันนางสงวนมะเสนาพัฒนาการจังหวัดมหาสารคามค่ะในฐานะของเลขานุการคณะกรรมการเครือข่าย เค บี โอ จังหวัดมหาสารคามวันนี้จะขอนำเสนอในเรื่องของกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP โดยเครือข่าย เค บี โอ จังหวัดมหาสารคามนะคะซึ่งวัตถุประสงค์สำคัญของการพัฒนาเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ เนี่ยเรามุ่งที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ OTOP ของจังหวัดมหาสารคามเราให้มีคุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐานตอบโจทย์กับผู้บริโภคโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามท่านเกียรติศักดิ์ตรงศิริท่านให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือผลิตภัณฑ์ OTOP ซึ่งมันเป็นเป้าหมายที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนที่สำคัญก็คือว่าเป็นเป็นการนำเอาทรัพยากรที่เรามีอยู่ในพื้นที่รวมถึงภูมิปัญญาของพี่น้องเรามาผนวกกับองค์ความรู้ที่ทางเครือข่าย เค บี โอ ที่เราจะมาส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ของเราไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ ซึ่งพวกเราได้มีกระบวนงานทั้งหมดเนี่ยอยู่ ห้า กระบวนงานนะคะเริ่มแรกก็ตั้งแต่เราประชุมคณะกรรมการเครือข่าย เค บี โอ จังหวัดมหาสารคามซึ่งประกอบไปด้วยทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการองค์กรภาคเอกชนรวมถึงสถาบันการศึกษาและที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องกลุ่ม OTOP ของเราซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายในขั้นแรกนะคะเราก็ได้พิจารณาคัดเลือกผลิตภัณฑ์รวมถึงกลุ่มผู้ประกอบการที่มีศักยภาพนะคะเพื่อที่จะเข้าร่วมโครงการทั้งหมดเนี่ยห้าสิบผลิตภัณฑ์แล้วเราก็นำห้าสิบผลิตภัณฑ์นี้มาเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกโดยคณะกรรมการเครือข่าย เค บี โอ ให้เหลือจำนวน ยี่สิบ ผลิตภัณฑ์ หลังจากเราได้ ยี่สิบ ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยเรามาเข้าสู่กระบวนการพัฒนาตัวกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP และก็ตัวผลิตภัณฑ์โดยในเบื้องต้นเราให้มีการพัฒนาความรู้ทักษะให้กับผู้ประกอบการนะคะอย่างน้อยก็ต้องรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะมีศักยภาพเรื่องอะไรบ้างอย่างเช่นในเรื่องของการผลิตในเรื่องของวัตถุดิบรวมไปถึงศักยภาพทางการตลาดก็ต้องมาวิเคราะห์กันหลังจากสู่กระบวนการวิเคราะห์เราก็มาเข้าสู่กระบวนการวางแผนในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ในแต่ละตัวแต่ละกลุ่มทั้ง ยี่สิบ ผลิตภัณฑ์นั้นซึ่งอันนี้เราก็จะมีหน่วยงานของสถาบันการศึกษานะคะในพื้นที่ของเรารวมถึงองค์กรภาคเอกชนที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของการตลาดเป็นการกำหนดทิศทางเป้าหมายในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เมื่อเราได้วิเคราะห์ศักยภาพแล้วเราก็นำผลจากการวิเคราะห์รวมกับแนวทางการพัฒนาเนี่ยลงไปให้กับกลุ่มนะคะไปดำเนินการอยู่ที่สถานที่ของกลุ่มเองในการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ส่งเสริมในเรื่องของการสร้างแบรนด์สร้างตราสินค้าในเรื่องของการสร้างสตอรี่ของผลิตภัณฑ์รวมไปถึงการเชื่อมโยงภูมิปัญญาที่มาผสมผสานกับองค์ความรู้และก็นวัตกรรมที่เรานำไปเสริมเติมแต่งโดยมีคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ นะคะทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องทั้งสถาบันการศึกษาภาคเอกชนเองได้ลงไปให้การสนับสนุนช่วยเหลือให้คำแนะนำอยู่ตลอด ต่อจากนั้นเราก็ได้มีการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการพัฒนานะคะจาก ยี่สิบ ผลิตภัณฑ์เนี้ยว่าผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นของจังหวัดมหาสารคามเราคืออะไร ยี่สิบ ผลิตภัณฑ์ที่เข้าสู่กระบวนการพัฒนาเนี่ยล้วนแต่มีผลิตภัณฑ์ที่เยี่ยมยอดทั้งนั้น แต่สุดท้ายเราก็ต้องคัดให้เหลือผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นที่สุดเพียงหนึ่งผลิตภัณฑ์ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นชนะเลิศการประกวดก็คือกลุ่มทอผ้าไหมนะคะร้อยแก่นสารสินซึ่งเป็นกลุ่มของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย อันนี้เขาจะมีภูมิปัญญาดั้งเดิมในเรื่องของการมัดหมี่อยู่แล้วคราวนี้เรานำเทคนิคของการไล่เฉดสีซึ่งเกิดจากสีธรรมชาติล้วนๆมาผสมผสานให้ตรงกับเทรนด์ให้ตรงกับกระแส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีธรรมชาติเรื่องของการไล่เฉดสีรวมไปถึงกระแสของลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีผนวกกับลายเอกลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคามเราคือลายสร้อยดอกหมากก็จะถูกนำมาผสมผสานภายใต้องค์ความรู้และที่สำคัญก็คือว่าผลิตภัณฑ์ของเราในชิ้นนี้ได้ส่งเข้าขอรับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนซึ่งได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วการพัฒนาผลิตภัณฑ์เรานอกจากจะทำให้มีคุณภาพดีแล้วเนี่ยต้องมีมาตรฐานเป็นตัวการันตีเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ สุดท้ายแล้วเนี่ยกระบวนการพัฒนาของเรานะคะก็คือการทดสอบตลาดซึ่งจังหวัดมหาสารคามเราได้นำผลิตภัณฑ์ออกมาทดสอบตลาดเมื่อวันที่ เจ็ด ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเราจัดที่ห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์ในจำนวน สอง วันเนี่ยผลิตภัณฑ์เราได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนจากผู้เข้าร่วมเข้าชมงานทำให้สินค้าเราสามารถที่จะจำหน่ายได้เราก็นำผลจากการทดสอบการตลาดเนี่ยมาสู่การวิเคราะห์ประมวลผลอีกครั้งหนึ่งว่าสินค้าที่เราพัฒนามาทั้งหมดใน ยี่สิบ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยอันไหนบ้างที่มันตรงกับความต้องการของผู้บริโภคข้อมูลตรงนี้มันก็จะนำมาสู่การพัฒนาต่อยอดของเราอีกต่อไปไม่ไม่หยุดนิ่งนะคะอันนี้ก็คือกระบวนการพัฒนา OTOP ของจังหวัดมหาสารคามโดยเครือข่ายองค์ความรู้ KBO หรือ Knowledge Based OTOP จังหวัดมหาสารคามค่ะ